ทิ้งประชาชน มีบางคนตะโกนบอกพ่อวันนั้น ผ่านมาแล้วสองหมื่นห้าพันกว่าวัน นับจากวันนั้น ท่านไม่เคยทิ้งคนไทย เสียง
อันพิษที่เขากำลังมาเนี่ย
เล็กๆของประชา
จะ ควรจะโตขึ้นเมื่อโตขึ้นทีหลังก็ต้องมามาซ้ำตรงที่โตขึ้น ไม่ใช่ไปตาตามนี้มันจะละลาย ที่ร้อนเพราะว่าไอ้แคลเซียมออกไซด์นั้นมาเจอความชื้น มันก็เกิดความร้อน เขาเรียกอะไร exothermic exo ก็แปลว่าข้างออกนะ exo ข้างนอก thermic ก็ therm ก็แปลว่าความร้อนความร้อนที่มันออกไป ถ้าสมมติเอาเอาไอ้นี่ใส่เข้าไป มันก็จะร้อนขึ้น เคยไปจับแล้วใช่ไหม นะร้อนนะ เพราะว่าเราเหงื่อแตกนะใส่นั่นร้อน
นับจากวันนั้น
เราก็เป็นฝนเทียมเนี่ยเริ่มพุ่งขึ้นไปสูง
ท่านไม่เคยทิ้งคนไทย เสียงเล็กๆของประชาชน สำหรับใครหลายคน คงไม่มีความหมาย แต่ใครกันที่ได้ยิน แต่ใครกันที่เข้าใจ คิดถึงพ่อที่ไรก็ตื้นตันใจ ทุกที อยากรู้บ้างไหมว่าทำไม พ่อมีเหตุผลใด ที่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ลองถามหัวใจดูสักที แล้วเราจะรู้ดีว่าคำตอบคืออะไร นอกจากคำคำนี้ ก็ไม่มีคำไหน ในหลวงรักและห่วงประชาชน